สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควายนะครับผมแล้วก็ อีกหลายๆอาชีพที่บ่ได้บอกถึงคือเก่าครับผมคลิปนี้ก็สิพามาต่อจากคลิปของดาวสยามนะครับผมที่ ได้มาถ่ายดาวสยามแล้วก็ มาเบิ่งพันธุกรรมของเขาที่เขาจ่ายลูกนะครับผมวันนี้ที่นี่ก็ สิเป็นพ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับ เป็นควายเผือกนะครับผมผมพี่แคทสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวเผื่อพี่น้องคน
ค่ะ
บางคนไม่ได้ดูคลิปดาวสยามเดี๋ยวให้บอกพิกัดอีกนิดนึงครับผม
ค่ะ คนเคยควายฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าจะเข้ามาเยี่ยมชมก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง แปด เก้า แปด แปด เจ็ด
ครับ
หรือติดตามที่ Facebook แคทคนเคยควาย
ครับ
ได้เลยค่ะ
ก็จะลงให้ดูทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นมายังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อแก้วขวัญค่ะ
ครับ
เป็นอดีตแกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติปี หกสอง
ครับ
เป็นลูกของร้านชลบุรีกับแม่แสนรัก ประจำการ เคยประจำการอยู่ที่ใจแสวงฟาร์ม อยู่กับเจอุ่นกับน้าดาวอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตัวนี้ดวงสมพงษ์กันก็เลยได้มาอยู่กับเรากับพี่ที่นี่ค่ะ
ครับ ครับผม บุญคนบุญควายนะครับเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันนะครับผม ทีนี้จุดเด่นเขาเลยครับตัวนี้ แก้วขวัญ ถ้ามองด้านข้างไม่เท่าไหร่ก็จะเห็นแค่ตัวนั่นนะแต่ถ้าหันหน้ามา
ไม่ใช่
ขอหันหน้ามานิดนึงครับ
เหลือบกัดเขาอะ
อือหือ
ที่เท้าอะ
ดูด้านหน้าครับเดี๋ยวผมวนวนให้ดูก็ได้ตัวนี้อ่าตื่นตกใจไหมครับตัวนี้
ไม่ค่ะเสียงเพลงดังๆก็ไม่ตื่นไม่ตกใจ
ไม่เนาะ ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงเด่นๆเลยครับ พี่แคทครับอธิบายเขานิดนึงครับทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> ในคอกอะค่ะ จะเป็นเสาปูน เราก็เลยเอาไม้อะไปตอกรอบเสาปูน
ครับ
ไม่ให้เขาไปโดนกับเสาปูนไม่ให้เขาเสีย
ครับ
แต่เขาก็ใช้ไม้นั่นแหละค่ะ ขัดเขาเขาทุกวัน
อ๋อ
จนไม่เหลือเส้นแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นเส้นเนาะทีนี้
ใช่ค่ะ
เรื่องความใหญ่นะครับผม ทำไมออกมาทรงนี้ครับพี่แคทไปก็คือได้ทางทางพ่อมาใช่ไหมครับตัวนี้
กระดานเขาเหมือนร้านชลบุรีค่ะ
ครับ
เหมือนพ่อเขาเลย
กะโหลกก็ใช่เนาะใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ เหมือนค่ะ
ครับ
เหมือนเลย
ครับแล้วก็ไล่ลงมาก็คือเป็นตรงคอนี้ก็คือเก็บมาหมดเลยไหมครับตัวนี้
เก็บมาค่ะ
ครับ
เหมือนพ่อ
แล้วก็จะไล่ความยาว
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผมผม
ค่ะความสูงจะน่าจะสูงน้อยกว่าพ่อเขาอยู่ด้วยความที่เขาเป็นควายเผือก
ครับ ทีนี้จะให้ดูขาหลังนะครับผม
ค่ะ
ขาหลังประมาณนี้ครับเล็บ ข้างหน้าครับข้างหน้าก็ใหญ่ครับขาทีนี้อายุเขากี่ปีแล้วครับตัวนี้
แก้วขวัญเข้าเก้าปีแล้วค่ะ
อ๋อก็จะอายุแก่กว่าดาวสยาม
ค่ะ
ประมาณสองเท่าสามเท่านะครับผม
ใช่ค่ะ
ในส่วนของผู้หาง
ผู้หางเป็นจุดเด่นของแก้วขวัญเลยค่ะ ผู้หางหนามาก สวย ลูกเขาก็จะได้ออกมาอย่างนี้เหมือนกัน
ใกล้แล้วครับ น่าจะอีกสิบห้าเซนถึงพื้น
ค่ะ
ส่วนไข่เขา
เป็นเป็นรูปหัวใจ
ก็ เป็นรูปหัวใจนะครับดูดีนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาผสมอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าพัน บาทค่ะ
ห้าพัน บาทผสมจริงใช่ไหมครับ
ผสมจริง ห้าพัน บาท น้ำเชื้อหลอดละ
หลอดละเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย ค่ะ
ก็เท่ากันกับดาวสยามนะครับผม
ใช่ค่ะราคาเกษตรกรเลย
ครับ
ใคร
โอ้
ใครที่มีแม่ควายท้ายไม่สวย แก้วขวัญปรับได้ทุกตัวค่ะ
ครับปรับได้ทุกตัว
จุดเด่นของแก้วขวัญเนี่ยอยู่ที่ท้ายเลยค่ะ ถึงแก้วขวัญจะผอมหรือจะโทรมแค่ไหน ช่วงลดความอ้วนอะไรยังไงก็ช่างแต่ท้ายจะเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลย
เก้าปีนะครับแก้วขวัญนะครับผม พันธุกรรมของร้านชลบุรีนะครับ ก็สมมติว่าเอาเป็นงานอีเวนต์อย่างนี้ก็คือเขาจะไปด้วยกับดาวสยามไหมครับตัวนี้
ไปค่ะ แต่ต้องเป็นรถคนละคัน
อ๋อรถคนละคันเนาะ
ตัวเดียวกัน เออ คันเดียวกันไม่ได้ ฟัดกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรก
อ๋อตัวแรกที่เข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ แก้วขวัญเข้ามาก่อนเพื่อนเลยมาตัวแรกเลย
ครับ ครับ ตามมาก็จะเป็นดาวสยามนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ลูกในคอกมีไหมครับผมตอนนี้
ลูกในคอกจะเหลือน้อยแล้วค่ะ เนื่องด้วยเราแบ่งออกไป
ครับ
ตัวเด็ดๆตัวดีๆนี่ก็คือเพิ่งแบ่งออกไปเลย
ครับ
ค่ะ ไปอยู่ทางเหนือ จะตอนนี้ที่เป็นเผือกก็จะเหลือตัวเมียหนึ่ง ก็ตัวเมียสองตัวค่ะตัวผู้หนึ่งตัว
ครับผม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปชม
น่าจะอยู่คอกแรกใช่ไหมครับที่เดินผ่านมาใช่ไหมครับ
ข้อนู้นมีหนึ่งตัวค่ะ ข้อนี้มีสองตัว
นะเดี๋ยวจะพาไป
อ่า โอเค
ชม พันธุกรรมของแก้วขวัญนะครับผม
ค่ะ พี่แก้วเข้าไปพักได้เลย แล้วเดี๋ยวน้าชัยต้องพาไปชมลูกเขาอะค่ะ
ต่อที่
ลูกมอมมอมเลย
ล่าสุด
ตัวแรกจะเป็นตัวเมียสีดำอยู่ในคอกเนี้ยค่ะเขา
อยู่ฝั่ง
ฝั่งนี้ตัวที่สามชายนอนอยู่นั่นท้องแล้ว
ฝั่ง
แล้วตัวนี้ตัวผู้ อ่ะ ดู ดูเจ้านี่ก็ได้ ตัวนี้อายุแปดเดือน ค่อนข้างจะกลัวเพราะว่าเพิ่งจับสนตะพายไปค่ะ
ครับ โอเคนะครับผมเมื่อกี้ก็
ค่ะ
นำแก้วขวัญไปไว้ในคอกนะครับผมทีนี้ก็จะมาดู ลูกเขานะครับผม
ให้เจ้ายอดหันหน้ามาก็ได้ค่ะ
แม่เป็นสายไหนครับตัวนี้
แม่เป็นลูกใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ
ใหญ่กาฬสินธุ์นะครับผม
อ่ะโอเคพอละ
สส่วนมากแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มจะส่วนสูงเท่าไหร่ครับขึ้นร้อยสี่สิบ
ไม่ต้องไม่ต้องไล่มัน ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบถ้าส่วนมากจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดขึ้นไป
ค่ะ
ครับโอ้โห
ก็จะมีบางตัวที่สูงไม่ถึงแต่ว่าจ่ายลูกดีเก็บก็เลยเก็บไว้ค่ะ
ครับ ครับ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ผลิตควายใหญ่
ค่ะ
อีกหนึ่งแห่งของอุดรธานีนะครับผม
ค่ะเชิญกล้องมาทางนี้ก็ได้ นี่
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ชื่อเจ้ายอดขวัญค่ะ เป็นลูกของแก้วขวัญ
ยอดขวัญนะครับผม
ค่ะ อายุแปดเดือน
นี่ท้ายพ่อนะครับผม
ให้พ่อเลยค่ะ
เป็นเพศผู้นะครับผมก็อนาคตก็ พ่อพันธุ์นะครับผม ตัวนี้น่าจะเอาไปเดินสนามไหมครับตัวนี้
น่าจะไปเดินค่ะ
ก็พี่น้องเกษตรกรจะได้เห็นอีกแน่นอนแต่ก็รอเวลาอีกสักพักนะครับผม ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
อายุแปดเดือนค่ะ
แปดเดือน ใกล้แล้วครับใกล้จะ
ถือแปดเดือนนี่ถือว่าสูงอยู่นะ
พ้นแม่แล้ว สูงสูงครับ
มาดูนะ นี่ นี่เทียบกับพี่ โอ้ยอดไม่ได้ทำอะไรกลัว ไป ไม่กวนละ ไม่กวนละ
ครับ
โอเค ไป
ก็เดี๋ยวให้พี่แคทพาไปดูตัวที่สองเลยนะครับเป็นของเจ้าขวัญ
ค่ะ ตัวนี้เพิ่งคลอดนะคะ
ตัวนี้เพิ่งคลอด <laughs> ใบหูใหญ่นะครับ
น้าชัยจับดอกคูณให้หน่อยนะ ไว้ในคอกแหละไม่ต้องออกมาหรอก
เดี๋ยวอ้อมมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้โหขา
ค่ะ
ยาวใหญ่ครับ
แปลกเหมือนกันลูกแก้วขวัญจะได้ให้ลูกขายาวค่ะ สู่ขวัญ มานี่ลูก
ตัวเล็กชื่อว่าอะไรนะครับผม
ชื่อสู่ขวัญค่ะ
สู่ขวัญนะครับผม ก็ถ้าจะให้สังเกตดีๆถ้าผสมกับพ่อไหนจะมีชื่อพ่อติดไม่หน้าก็หลัง
ใช่ ใช่ค่ะ มา ไหนไปโชว์ตัวสิ ไม่ไปไม่ไปกลัวกลัว
มีแบบว่าที่ผสมกับแก้วขวัญแล้วมีออกมาเป็นควายสีดำมีไหมครับ
มีค่ะ
มีเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชม
มี ตัวนี้ กี่สัปดาห์แล้วครับตัวนี้
สู่ขวัญได้ประมาณเจ็ดวันไหมน้าชัย
ยังไม่ถึงสองสัปดาห์ซะด้วยนะครับผม
ถึงไหมถึง ถึงสัปดาห์ไหม ถึงแล้วประมาณนั้นค่ะ
ดูแข็งแรงซุกซนแข็งแรงครับ
ค่ะ
กำลังวิ่งดื้อครับ เดี๋ยวมาตามต่อตัวที่สามนะครับผม
ตัวนี้เผอิญว่า เป็นควายสาว แต่โดนดาวสยามจัดการไปก่อนแล้วค่ะ ก็เลย
อ๋อตัวนี้
ท้องแล้ว
ตัวนี้แสดงว่าเป็นลูกของแก้วขวัญ
ลูกแก้วขวัญค่ะ
อ๋อ ไปหลงมนต์พี่ดาวนะครับ หลงมนต์เสน่ห์พี่ดาวเรียบร้อยนะครับผม
<laughs> ใช่มาลูกออกมา มาบนปูนนี้มา
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ชื่อหงแก้วค่ะ อาจัดท่ายืนหน่อย
หงแก้วใช่ไหมครับ
หงแก้วค่ะ
ครับ
หงแก้วเป็นลูกของแม่หงเนี่ยค่ะ แม่เขาอยู่นี่
อ๋อแม่อยู่นี่
ใช่
ครับเป็นแม่นี้นะครับผม กับดาวสยาม
ในตัวเขาก็จะมีเงินอุทัยด้วย
อ๋อ อ๋อมีเงินอุทัยด้วย
เลือดเงินอุทัย
เลือดเงินอุทัยจะเป็นของทาง
เป็นตา
ทางแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็แม่เขาจับคู่ตอนแรกก็ได้กับอ่าแก้วขวัญนะครับผมก็เลยมาเป็น
เป็นหงแก้ว
หงแก้วตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เขาก็ได้จับคู่กับดาวสยามนะครับผม
ค่ะ ขอดูท้ายหงแก้วหน่อยเหมือนพ่อไหม ดูท้ายหน่อยค่ะ
โชว์ท้ายนิดนึงครับ ก็ยังสำเนาถูกต้องเหมือนเดิมนะครับผม
คู่หาง
ผู้หางนี่โอ้ใหญ่ครับใหญ่
ค่ะ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบกว่าแล้วค่ะ ไม่ได้วัดเลยตั้งแต่ท้องมาเนี่ย
ครับ ประมาณขวบ ขวบกว่าหรือสองขวบครับตัวนี้
สองขวบครึ่ง
สองขวบครึ่งจะสามนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เคยเคยเอาไปเดินสนามไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะ
ก็อย่างว่าแหละค่ะ ดาวสยามจัดก่อน
ก็เลยไม่ได้ไปนะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ไป
ครับ ส่วนทางนี้ก็
หมดแล้ว
อันนี้จะเป็น
อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งเป็นควายดำเหมือนกัน ตัวผู้
ครับ
ลูกพี่แก้ว เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตัวนี้ก็ลูกแก้วขวัญนะคะ ลืม ลืมนาง เพราะว่าแม่เป็นสายพัฒนาสูงแค่ร้อยสามสิบหกเอง นี่ลูก
สูง ร้อยสามสิบหกครับแม่
ค่ะ
ส่วนลูกเป็นของ
ลูกแก้วขวัญ
เป็นของแก้วขวัญใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อ อายุ สิบสองเดือน ไม่ต้องออกมาก็ได้ค่ะน้าชัย
สิบสองเดือนเดี๋ยวให้อยู่ข้างในก็ได้ครับ
น้าชัยไม่ได้ทางนู้นให้หันหน้ามา
แต่ขาข้างหน้านี่จะตรง ตรงยาวมากครับ ตัวนี้
ค่ะ
เขาแม่นี่ก็ใช่ย่อยครับผม
ค่ะ <laughs> มาหงแก้ว โอ้ไม่ใช่ เอ่อ กิ่งแก้วเนาะ กิ่งแก้ว กิ่งแก้วท้ายค่ะ สำเนาถูกต้องอีกแล้ว
อันนี้ก็จะสูงใกล้จะพ้นแม่แล้วครับตัวนี้
ค่ะ สิบสองเดือน
ครับสิบสองเดือนแล้วหนึ่งปีหนึ่ง
ค่ะ ก็
สมบูรณ์นะครับ ได้เนื้อมาสมบูรณ์มากครับตัวนี้ ขาตรงข้างหน้านะครับ ขาตรงยาว นี่ครับเป็น
อันนี้สำหรับสายพัฒนานะคะถ้าอยากลองน้ำเชื้อแก้วขวัญไปพัฒนาดู
ครับ ครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นควายควายบ้านๆใช่ไหมครับตัวนี้
ควายบ้านๆเลยค่ะ เอามาพัฒนาให้ดู
ครับ
ลองเราลองผสมแก้วขวัญไปแล้ว แล้วตอนนี้ในท้องเป็นดาวสยาม
อ๋อ จะให้ดูความแตกต่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยากให้พี่น้องเกษตรกรดูว่าเออสายพัฒนาก็พัฒนาได้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูชีวินอีกตัวหนึ่งค่ะ
อยู่อยู่ฝั่งนู้น
ชีวินอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อีกขอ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 อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาล่ะเนาะ
เมื่อกี้นะครับผมกับพาไปเบิ่งผลงานของแก้วขวัญนะครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วก็บาทสุดท้ายว่าจะให้พี่แคทนะครับฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์รวมถึงที่อยู่นะครับผมเพื่อเกษตรกรจะได้อ่าอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับผมเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ที่อยู่ของฟาร์มก็คือตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ ถนนหนองหานกุมภวาปี อยู่ติดถนนเลยค่ะ อยู่ติดกับโรงงานคอนกรีตค่ะ เมกะโปรคอนกรีตค่ะ แล้วก็โทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง แปด เก้า แปด แปด เจ็ด ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ แคทวักคนควายควายค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ